สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่นายกรัฐมนตรีซีเรียยืนยันเมื่อวานนี้ค่ะ ว่าคณะรัฐมนตรีจะเดินหน้าทำงานต่อ แม้จะเพิ่งเกิดเหตุการณ์กลุ่มแข็งข้อต่อต้าน บุกยึดเมืองหลวงและโค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดในช่วงสุดสัปดาห์ ท่ามกลางความวุ่นวายครั้งใหญ่ในประเทศ สัญญาณแห่งปัญหาและความท้าทายในซีเรียปรากฏขึ้นทันทีภายใต้การควบคุมของพันธมิตรกลุ่มติดอาวุธที่นำโดยอาบูโมฮัมเหม็ดอัลกอลานีอดีตสมาชิกกลุ่มอัลกออิดะเมื่อประชาชนจำนวนมากตัดสินใจลี้ภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้านท่ามกลางวิกฤตสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มที่อิหร่านให้การสนับสนุน เมื่อวันจันทร์อิสราเอลระบุค่ะว่าได้โจมตีทางอากาศใส่เป้าหมายที่เชื่อว่าเป็นสถานที่เก็บอาวุธเคมีและขีปนาวุธพิสัยไกลเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในการครอบครองของกลุ่มติดอาวุธแนวคิดสุดโต่งนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลก็ยังเข้าประจำการในเขตกันชนภายในดินแดนของซีเรียหลังจากทหารซีเรียถอนกำลัง ทางด้านตุรกีเปิดเผยว่ากองกำลังพันธมิตรของตุรกีได้เข้ายึดหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางเหนือของซีเรียมาจากกองกำลังชาวเคิร์ดที่สหรัฐให้การสนับสนุนซึ่งแสดงให้เห็นถึงการแบ่งแยกพื้นที่ต่างๆในซีเรียหลังการล่มสลายของระบอบการปกครองที่นำโดยบาชาอัลอัสซาดทางด้านรัฐบาลรัสเซียระบุว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้อนุมัติสถานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองให้กับอาซาดแล้วโดยทางโฆษกรัฐบาลรัสเซียดมิทรี เปสคอฟปฏิเสธที่จะให้ความเห็นว่าขณะนี้อัสซาดหลบหนีอยู่ที่ไหนและยืนยันว่าปูตินยังไม่มีแผนจะพบกับอัสซาดในตอนนี้ค่ะ ด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลระบุว่าที่ราบสูงโกลันจะยังคงเป็นส่วนสำคัญของอิสราเอลตลอดไป ขณะที่อิสราเอลกำลังเสริมป้องกันที่ราบสูงโกลันอย่างแข็งขันท่ามกลางการล่มสลายของประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดแห่งซีเรียและกองกำลังฝ่ายค้านติดอาวุธเข้ายึดพื้นที่สำคัญของประเทศ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเนทันยาฮูกล่าวว่าข้อตกลงที่บรรลุไม่นานหลังจากสงครามยมคิปูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือที่เรียกว่าสงครามรอมฎอนไม่มีผลบังคับใช้อีกต่อไปเนื่องจากกองกำลังซีเรียได้ออกจากตำแหน่งแล้วขณะที่เนทันยาฮูสั่งให้กองกำลังป้องกันอิสราเอลยึดครองพื้นที่กันชนพร้อมย้ำว่าที่ราบสูงโกลันจะยังคงเป็นส่วนสำคัญของอิสราเอลตลอดไปค่ะ ไปต่อกันที่ NVIDIA กันบ้างค่ะ ที่ราคาหุ้น NVIDIA ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐ ร่วงลงกว่าร้อยละสามในการซื้อขายเมื่อวานนี้ หลังจากทางการจีนประกาศเปิดการสอบสวนบริษัท ในข้อหาละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาด โดยเฉพาะประเด็นการเข้าซื้อกิจการ Mellanox สำนักงานกำกับดูแลตลาดแห่งรัฐของจีนระบุค่ะว่า การสอบสวนครั้งนี้เกี่ยวข้องกับข้อสงสัยการละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาด และเงื่อนไขที่เข้มงวดเกี่ยวกับการเข้าซื้อหุ้น Mellanox ของ NVIDIA ความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นระหว่างสหรัฐและจีน ในด้านความสามารถการผลิตชิปโดยล่าสุดเมื่อวันที่สองธันวาคมค่ะ รัฐบาลไบเดนได้ประกาศมาตรการควบคุมชุดสุดท้าย ที่มุ่งเป้าไปที่ผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สหรัฐเพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมการส่งออกชิปไปยังจีน โดยสั่งห้าม NVIDIA และผู้ผลิตชิปรายสำคัญอื่นๆ ขายชิป เอ ไอ ที่ก้าวหน้าที่สุดให้จีน เพื่อจำกัดการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารของประเทศแต่ NVIDIA ได้พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับตลาดจีน ภายใต้กรอบกฎระเบียบของสหรัฐค่ะ ไปที่เกาหลีใต้กันบ้างค่ะ ที่สำนักข่าวยอนหับรายงานเมื่อวานนี้ ว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอกยอน ถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ท่ามกลางการสอบสวนเรื่องการที่ประกาศกฎอัยการศึกชั่วคราว ซึ่งเขาประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่รัฐสภาเกาหลีใต้จะลงมติไม่เห็นชอบกับการประกาศกฎอัยการศึกดังกล่าว กระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ออกคำสั่งห้ามดังกล่าวไม่นาน หลังจากที่โอดงบุญ หัวหน้าสำนักงานสอบสวนการทุจริตสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือ ซี ไอ โอ กล่าวว่าได้ยื่นคำร้องขอคำสั่งดังกล่าว ก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันค่ะ โอดงบุญกล่าวว่าเขาได้สั่งให้ผู้สอบสวนของตน ขอคำสั่งห้ามประธานาธิบดียุนซอกยอนเดินทาง ท่ามกลางการสอบสวนเรื่องกฎอัยการศึกชั่วคราว ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดียุนได้กล่าวขอโทษต่อการประกาศกฎอัยการศึกในประเทศในที่สาธารณะ และกล่าวว่าเขาจะไม่ประกาศกฎอัยการศึกอีก ก่อนที่รัฐสภาจะลงมติถอดถอนประธานาธิบดี ซึ่งยุนก็รอดมาได้ส่วนเมื่อวันอังคารที่แล้วค่ะ สามธันวาคม ประธานาธิบดียุนได้ประกาศกฎอัยการศึก โดยอ้างว่าฝ่ายค้านเห็นอกเห็นใจเกาหลีเหนือและวางแผนก่อกบฏ รัฐสภาเกาหลีใต้ไม่เห็นด้วยกับคำประกาศของประธานาธิบดี และลงมติให้ยกเลิกกฎอัยการศึก ซึ่งสำนักประธานรัฐสภาวูวอนชิก กล่าวว่าคำประกาศของประธานาธิบดีนั้นไม่ถูกต้องก่อนที่ประธานาธิบดียุนจะถอนคำสั่งดังกล่าวไม่นานหลังจากมีผลบังคับใช้ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่เอริก ทรัมป์ค่ะ ซึ่งเป็นรองประธานบริหารขององค์กรทรัมป์และบุตรชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวว่าแนวทางกำกับดูแลที่สมเหตุสมผล สามารถช่วยให้สหรัฐกลายเป็นมหาอำนาจด้านสกุลเงินดิจิทัลได้ เอริก ทรัมป์กล่าวกับแดน เมอร์ฟี่ของ ซี เอ็น บี ซี ในเมืองอาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันจันทร์ค่ะ ว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของคริปโตมาเป็นเวลานาน และพ่อของเขาตั้งใจที่จะทำให้อเมริกาเป็นเมืองหลวงแห่งคริปโตโลก หลังจากที่ได้กลับเข้าไปยังทำเนียบขาว ความเห็นของเอริก ทรัมป์เกิดขึ้นไม่นานค่ะ หลังจากที่ราคาของบิตคอยน์ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก พุ่งสูงกว่าแสนดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรก เหตุการณ์สำคัญที่คาดหวังไว้สูง ได้รับการยกย่องว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของสินทรัพย์ดิจิทัล โดยนักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้น ว่าฝ่ายบริหารชุดใหม่ของสหรัฐ จะพยายามประสานตำแหน่งของอุตสาหกรรมคริปโตในตลาดการเงิน บิตคอยน์ซึ่งเพิ่มขึ้นมากถึงร้อยละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อเทียบเป็นรายปี ลดลงต่ำกว่าตัวเลขหกหลัก โดยสกุลเงินดิจิทัลหลักมีการซื้อขายครั้งสุดท้ายที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดจุดหกสอง ดอลลาร์สหรัฐ ตาม Coinmetrics ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ